ขยับขยับให้มันเท่ากันนะคะ เราก็จะได้กลีบอ ของผ้าขาวม้าที่เท่ากันที่สวยงามนะคะ นี่นะคะ เราก็จะล็อกแค่สองกลีบแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะล็อกกลีบสุดท้าย เราก็จะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลย เสร็จแล้ว เป็นพวงมาลัยผ้าขาวม้าสวยงามเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีดอกนะคะมา